สวัสดีครับ ในชุดฝึกในกลุ่มของสมัย สเก็ตอัพ นะครับ ถ้าใครที่ใช้ร่วมกับงาน สเก็ตอัพ ร่วมกับงาน ตัว ออโตแคด นะฮะ เราก็สามารถที่จะ Export ไปเป็น ออโตแคด ได้เลยนะครับ โดยการมาจากนี่ครับ เรามาที่ตัวนี้เราก็นำไฟล์ของเรานะครับ มาจัดวางให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ Camera นะครับ Camera ก็ไปที่ Parallel คือกับภาพขนานนะฮะ ภาพขนานปุ๊บเราต้องการมุมไหนเราก็นี่ฮะเราสามารถที่จะ นำ ส่งออกไป ไฟล์นะครับ อันนี้เป็น top view อันนี้เป็น ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นรูป section รูปด้านนะครับรูปด้านอีกด้านหนึ่งนะครับผมตัวนี้เราก็สามารถออกได้เลยนะครับ โดยการไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Export Export เป็น 2D นะครับ เป็น 2D Graphic นะครับ เราก็ไปที่ตัวนี้นะฮะ ไปที่ตัวนี้เลย เราก็ไปเลือก option ของเขานะครับ เราก็ไปเลือกที่นี้ลืมไปนะครับ ไปเลือกที่เราจะไปที่ไหนครับ เราไปที่ AutoCAD ไฟล์ DWG นะฮะ ไฟล์ DWG เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง ไปที่ไฟล์ DWG นี่ฮะ DWG เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือก option นะครับ เราจะใช้เป็นตัว 2007 2004 นะครับ 2004 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราทำการ Export อยู่ที่ไหนครับมาที่นี่ก็ได้ครับ แล้วก็ Export เลยนะครับ ชุดรางนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เราไปดูที่ครับว่า มีมาไหมนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะชุดรางนะ เราก็จะได้นะครับ เป็นในตัว หน้าตัดของตัว AutoCAD นะครับ ครับ เสียงสับหมูนะครับปรกเปรกปรกเปรกปรกเปรกนะครับ ก็อร่อยนี่ฮะเราก็จะได้หน้าตัดมาแล้วครับว่าวิธีการทำหน้าตัดจากไฟล์ สเก็ตอัพ มาที่ AutoCAD นะครับ เราก็จะได้เลยนะครับ โอเคครับง่ายๆนะครับ ใครที่ใช้ร่วมกันกับ สเก็ตอัพ กับตัว AutoCAD มันก็สามารถที่จะลิงก์กันแล้วก็ส่งไฟล์มาแปลงกลับไปกลับมาได้นะครับผม โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับ โอเค สวัสดีครับ